เดินชมสวนผลไม้ <coughs> อันนี้มะนาว
ทุเรียนหมอนทอง
ไหนทุเรียนหมอนทองคะ ทุเรียนหมอนทอง
ฮะ เออพัน
<coughs> ทุเรียนหมอนทองนะคะ นี่ต้นอะไรคะ นี่ต้น สับปะรดนะคะ
ออกกำลังกายบ้าง นั่นน่ะ
ต้นกล้วย
เดี๋ยวไปท่าน
ต้นลิ้นจี่ อันนี้ทุเรียนหมอนทองเหรอคะบัง
หมอนทอง นี่ออกดอกแล้วออกดอกแล้วเห็นไหม เนี่ย
หนึ่งหนึ่งดอกเท่ากับหนึ่งลูกเหรอคะ
หนึ่งดอกเท่ากับหนึ่งลูก
แล้วเมื่อไหร่มันจะโตอ่ะ
มันโตเรื่อยๆนะ
อีกสามเดือนได้กิน
ได้กินใช่
วิว หาดบางเทานี่ต้นทุเรียน นี่เราอยู่บนยอดเขา ยอดดอย เชิงทะเล จังหวัดภูเก็ต มาดูสวนของบัง
เนี่ยที่เตียนเตียนนี้ ใช่ทั้งหมด
มันเริ่มจากจากถนนใช่ไหมบัง
นี่ลำไย ไหม
ที่เขาเริ่มจากถนนไหม
นั่นไงเท่านั้นนั่นไง
มาฝั่งนี้
อืม
อ๋อฝั่งนู้น
มาที่โน้น
อ๋อจริงเหรอ
ข้างบนนู้นด้วย
อันนี้งูใช่ไหม งูเหรอคะ
มะยม
งูไปไหนแล้วอะคะ บางขึ้นอันนี้จนถึงสุดถึงห้าไร่
จากทางลงมาสี่ไร่
มะปราง <coughs> ต้นลิ้นจี่
ไปไร่กว่า เป็นสองไร่ มายมชิด
ต้นมะยงชิดไอ้นี่ต้นไอ้นี่ต้นไอ้นี่ไงแต่เขาเรียกว่าตะขบ
มะยงชิด
ตะขบป่าที่ทางนู้นมีไหมตะขบไหม
มันละมุด
ค่ะ
อ๋อนี่ไงเนี่ยบังเนี่ย
มารู้ไหม
มะยงชิด
เออมะยงชิด
มะรุม
มีตะขบตะขบ
อันนี้มังคุด
แถวบ้านมีไหมตะขบนี่
ไม่ใช่ ไม่ใช่ตะขบ
ฮะ
เขาเรียกว่า
อะไรที่ที่นู่นเรียกมันเหมือนกันนะ
เขาเรียกว่าอะไรนะ ที่ใต้เขาเรียกว่าตะขบ
อ่าใช่
ตะขบป่า
อ่า มะขามที่มันเปรี้ยวๆใช่ไหมคะ
เปรี้ยวเปรี้ยวฝาดฝาด
ไม่ ฝาดฝาดนะ ไม่ใช่
เอาเหรอ
มะขามป้อม
มะขามเทศ
อ๋อไม่ใช่เอา
ไม่มะขามป้อมไม่ไม่
ไอ้โน้นมะขามเทศ
เอา
มะขามมะขามเทศเลย
ไม่ใช่มะขามอ้ายละมุด
นะมุนมุน
ละมุด
บางถ้าทำสวยๆน่านอนน่าอยู่เลยเนี่ย
อืม